คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ค่ะ วันนี้นะคะก็มาที่แปลงนานะคะ ซึ่งเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะกลุ่มของเรานะคะก็มาด้วยกันทั้งหมดนะคะทั้งห้าคนนะคะมีคุณอินทวรรณเชื้อเจ้าทรัพย์นะคะ แล้วก็คุณพรทิพย์สุพรรณนะคะ แล้วก็คุณอุไรลักษณ์โพนอกนะคะ แล้วก็ตัวดิฉันเองนะคะอิสริยาภรณ์ก้อนแก้ว แล้วก็ช่างภาพนะคะคุณโดมนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีมากนะคะ จากท่านวิทยากรของเรานะคะ ในวันนี้เนี่ยเรามาชมแปลงนาและเกษตรทฤษฎีใหม่ของท่านนะคะ ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคึมชาตินะคะ แล้วณปัจจุบันนี้ก็เป็นข้าราชการบำนาญนะคะเชิญพบกับท่านผอ.สมเกียรติเหล่าบัวดีค่ะ ซึ่งวันนี้ท่านก็จะได้มาให้ความรู้กับเราใช่ไหมคะ ท่านผอ.ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับที่ให้เกียรติมาเยี่ยมถึงแปลงนานะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองให้กับทีมงานที่มาศึกษาดูงานตรงนี้ก่อนผมคือผมชื่ออาจารย์สมเกียรติเหล่าบัวดีอดีตผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคึมชาติสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม
สวัสดีค่ะ เป็นที่น่าสงสัยนะคะว่าเอ๊ะเป็นถึงข้าราชการนะคะเป็นข้าราชการครูแต่ทำไมท่านผู้อำนวยการเนี่ยจึงมีแรงบันดาลใจยังไงที่จะต้องมาทำเกษตรทฤษฎีใหม่แบบนี้นะคะ
ขอบคุณครับคุณปอนครับคือก่อนที่จะเกษียณอายุราชการนี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก่อนที่จะถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ทราบดีว่าตัวเองจะเกษียณอายุราชการลงเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็อยากจะ มีสถานที่ที่พักผ่อน ในวัยเกษียณในวัยที่เราพอจะพักผ่อนได้แล้วก็เลยมีแนวความคิด ว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่อาจจะทำให้เรานี่ได้มีความสุขมีอายุยืนมีความสุขในครอบครัวการเกษตรนี่แหละ เป็นวิชาชีพ ที่เลี้ยงประชากรเลี้ยงพลโลกได้มาในถึงปัจจุบันนี้ก็คือการเกษตรที่ คนในอดีตหรือ บุคคลในอดีตที่ได้ศึกษาได้เรียนรู้และก็ได้ปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันการเกษตรไม่เคยล้าหลัง จน มีพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าให้เกษตรกรของพระองค์ท่านนี่ มีเศรษฐกิจมีความเป็นอยู่ที่พอเพียงพระองค์ก็เลยมี กระแส พระราชดำรัสให้กับ หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับผมก็เห็นไปหลายๆที่ก็เห็นหน่วยงานเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงพูดอยู่ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการเกษตรไหมอย่างเช่นธกสอย่างเช่นทางธนาคารหรือแบงก์ทุกแบงก์ก็จะมีคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นผมเป็นข้าราชการครูก็มีความจำเป็นอยู่ดีที่จะต้อง เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง นะครับคือ นำเศรษฐกิจพอเพียงนี่ไปให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนก็ดีให้กับเด็กนักเรียนที่เราทำการสอนก็ดีนะครับ
ค่ะ
เป็นการปลูกฝังให้กับเด็กกับเยาวชนให้รู้จักทำการเกษตรตั้งแต่เล็ก
เริ่มศึกษาใช่ไหมคะเข้าสู่เกษตรทฤษฎีใหม่แล้วพอเริ่มปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มดำเนินการมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะเกี่ยวกับโครงการนี้
ผมเองนี่ ปัญหาและอุปสรรค ทุกงานทุกโครงการเนาะปัญหาและอุปสรรคก็มีจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการบริหารจัดการหรือการแก้ปัญหาของของของงานนั้นๆนะครับปัญหามันก็มีอยู่คือฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
ค่ะ อืม
คือภัยมันความแห้งแล้งมันมา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วการแก้ปัญหาของของความแห้งแล้งก็คือเจาะบ่อบาดาล
ค่ะ
ขนาดหกนิ้วอยู่หนึ่งบ่อ
อ๋อ
ณณ
นะครับแล้วก็
ณณ ณ แปลงนาแห่ง
น่า
อ่านะแป
นี้
ค่ะ
ลงนาตรง
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี้นะ
อ๋อ
ถ้าถ้าสมมติว่าเสร็จจากตรงที่เรานั่ง
ค่ะ
คุยกันเสวนากันนี่ก็อาจจะไปได้ดูว่าอันนี้คือบ่อบาดาล
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ที่เจาะ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาแล้วก็นอกจากจะขุดบ่อบาดาลแล้วก็ยังมีขุดบ่อเพื่อที่จะกักเก็บน้ำ
อ๋อ
หน้าฝนเพื่อเก็บน้ำไปใช้ในฤดูแล้งคือฤดูแล้งนี่มันจำเป็นต้องปลูกพืชผัก
อืม
ในช่วงของฤดูแล้งแต่พืชทุกชนิดต้องการน้ำ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำเราไม่สร้างบ่อ กักเก็บน้ำหรือเราไม่เจาะบ่อบาดาล
ค่ะ
ในฤดูแล้งพืชของเราก็จะขาดน้ำ
ค่ะ
อืม
ทำให้พืชของเราไม่เขียวขจีไม่เจริญงอกงามไป
อย่างนี้ก็
ก่อนที่เราจะไปชม
เออเออ
ค่ะ
ผลผลิตใช่ไหมคะของเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วเอ่ออยากให้ท่านผอบอกว่าผลที่เกิดขึ้นกับการทำโครงการนี้เนี่ยให้อะไรเกี่ยวกับท่านผอบ้าง
ครับครับเขาเกษตร โอ้ขอบคุณครับขอบคุณที่ถาม
ค่ะ ค่ะ
อ่าเกี่ยวกับไอ้ผลผลิตหรือที่ให้ประโยชน์ โดยตรงหรือโดยอ้อม
ค่ะ
นะครับ มันได้ประโยชน์ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม อย่างเช่นเราทำเศรษฐกิจพอเพียงผลผลิตที่เรา ไอ้ดำเนินการขึ้นนี่ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าพืชผักข้าวปลาสุกรเลี้ยงในพื้นที่ตรงนี้นี่หรือหลายๆอย่างนะครับที่เราไม่ได้กล่าวถึง
ค่ะ
มันจะให้ผลผลิต ให้กับผู้ผลิตขึ้นมาโดยการในการบริโภคข้าวก็เก็บไว้กินใช่ไหม
ค่ะ
ข้าวก็เก็บไว้กินเป็นข้าวเปลือกเก็บไว้ในยุ้งในฉางส่วนผลผลิตอย่างอื่นๆนะครับเช่นกล้วยหรือสุกรเนี่ยเราก็นำไปขายอย่างกล้วยเนี่ยก็นำมาขายในชุมชนนำมาเป็นอาหารในครัวเรือน
อืม อืม
นะครับอย่างเช่นเลี้ยงปลาดุกเราก็นำปลาดุกมาเป็นอาหารเหลือจากดำเนินการเหลือจากรับประทานอาหารในครัวเรือนก็จะจำหน่ายหรือแจกพี่แจกน้องที่มาเยี่ยม
ค่ะ
อย่างกล้วยน้ำว้านี่รู้สึกว่าจะเป็นพืชที่ ให้ผลประโยชน์
อืม
ได้เร็ว
ค่ะ
แล้วก็มีพี่มีน้องเข้ามา ก็จะให้ได้อยู่ให้ได้กิน
ค่ะ
ไปในขณะเดียวกันแบ่งปันด้วย
แบ่งปันด้วยนะคะ ค่ะ
เราก็ได้เพื่อนที่มาเยี่ยมมาอยู่ที่นี่ไม่จำเป็นต้องออกไปหาเพื่อนข้างข้างนอก
ค่ะ
เพื่อนเขาจะมาหาเราอยู่ที่ที่อยู่ข้างใน
<chuckles> ค่ะ
มีคนถามว่าผอ.สมเกียรติปลูก กล้วยน้ำว้าเยอะๆเนี่ยจะเอาไปจำหน่ายจะไปขายที่ไหนมันถึงจะหมด ผมตอบเลยว่าผมไม่จำเป็นต้องนำผลผลิตออกไปขายข้างนอก ผมอยู่ข้างในนี่แหละคนบริโภค คนคนที่เขามาซื้อเนี่ยเขาเข้ามาข้างในเวลาเขาซื้อเขาทำยังไงเวลาเขาจะต้องการกล้วยน้ำว้าที่ผมปลูกเอาไว้หลายๆนี่เขาจะเดินไปเหมือนกับเข้าไปในห้างร้านหรือเข้าไปในเซเว่นไปเดินไปดูเขาก็มีมีดมีขอมีเกี่ยวเขาก็อยากได้กล้วยเครือไหนกอไหนเขาก็ไปตัดไปฟันมาแล้วเขาก็ยกเขาก็หิ้วเขาก็แบกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็มาคิดเอาเงินที่อยู่ตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
ไปตัดเอากล้วยกล้วยที่มันแก่หรือกล้วยที่มันพอดีกับเขาหรือมันเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาตัดมาแล้วผมต้องคิดเอาเอาตังค์ อ่าเครือหนึ่งสมมติว่ามันมีสิบหวีผมขายหวีหนึ่งยี่สิบบาทผมก็ได้เงินแล้วสองร้อย
อืม
จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
บ่อเลี้ยงปลา
ในเฉพาะทางเดินตรงนี้นะคะของท่านผู้อำนวยการ
มีพืชผักที่อยู่ ริม ทางที่เราเดินนี่แหละครับ
ไม่มีเฉพาะกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวนะคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็คือ
สังเกตได้จากริมข้างทางนะคะท่านจะ
จะเป็น สถานที่หรือแปลงแปลง
ใช้พื้นที่ได้เป็นประโยชน์มาก คือจะต้องมีพริกนะคะ มีพริกมีตะไคร้ มีเอ่อคือพืชที่เป็นพืชผักสวนครัวท่านจะสามารถปลูกแซมเอาไว้กับกล้วยน้ำว้าตลอดทางเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ
หาได้ในท้องถิ่นก็คือปุ๋ยคอก
อ๋อค่ะ
อ่าใบไม้แห้งที่นักเรียนเขาทำความสะอาดก็ใส่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ถุงปุ๋ยมาทีตรงนี้ใช่เอา
เราเอามาหมักไว้นะคะเป็นเป็นเป็น
อืมค่ะ
อาจจะทั้งนี้เลยไหม
แนวคิดเป็นการปฏิบัติของท่านผู้อำนวยการที่อ่าแก้ปัญหาดินไม่ดีนะคะท่านก็สามารถนำพืชผักหรือใบไม้แห้งมาหมักลงไว้ใน
เอาตรงนี้ก่อน
อันนี้หาเองใช่ไหมคะ
พื้นดินนะคะเพื่อที่จะให้พื้นดินอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นเป็นแนวคิดที่ดีทีเดียวนะคะ
ไม่หรอก ตัด ออกไปเพราะว่าสุก เออเพราะว่าวันที่ยี่สิบสาม
ที่เราสังเกตเห็นตรงนี้ท่านผอคะมันแตกต่างกับทางเดินที่เราเดินมาเมื่อสักครู่
ค่ะคือพื้นไม่เรียบอะค่ะเมื่อกี้
เออใช่
ใช่ค่ะ
คืออ่ะตรงนี้นะครับผมบริหารจัดการพื้นที่ให้มันได้ประโยชน์สูงสุดคือพื้นที่มันมีจำกัดก็เลยเตรียมอ่าพื้นที่ตรงนี้ปลูกพริก ไว้ในหน้าแล้ง
อ๋อ
ปลูกทั้งทางเดิน
ปลูกนี่เห
ปลูก
เลย
รอคะทางเดิน
ทั้งทางเดินนี่แหละครับทั้งอ่าทั้งอ่า เราเรียกว่าขอบขอบสระน้ำ
อ๋ออ๋อค่ะ
อ่าจะไม่ให้มันเสียประโยชน์ในการบริหารจัดการพื้นที่
คือหน้าดินก็จะได้อุดมสมบูรณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ตรงนี้แหละครับคือนอกจากเราจะได้เดินสัญจรไปมาในระหว่างในพื้นนาของเราเราสามารถที่จะปลูกพริกข้างข้างข้างไปด้วย
อืมเต็มตรงนี้เลยใช่ไหมคะโอ้โหเป็น
ใช่ พริกอันนี้เขาส่งเสริมในการปลูกคือของไอ อ่า Google บ้านพริก
ค่ะ
เอาเขาเอาเขาสนับสนุนขายต้นกล้าของเขานี่เขาขายให้เรานี่มาอ่าหนึ่งบาทยี่สิบตังค์ต่อหนึ่งต้น
อืม
ค่ะ
แล้วเวลาผลผลิตมันออกมาเราเก็บพริกแล้วก็ชั่งน้ำหนักเป็นสมาชิกเขาโอนเงินเข้าบัญชีให้ที่
อืม
Google บ้านพริก
ค่ะ
เขาประกันราคา ให้กิโลกรัมละไม่น้อยกว่าห้าสิบเออ
นี้นะคะ สังเกตได้จากต้นมะละกอนะคะเป็นต้นที่ขนาดเล็กนะคะแต่ว่า
อืม
มันเป็นที่น่าทึ่งนะคะคือผลของมะละกอดกมากเลยทีเดียวนะคะนอกเหนือจากพื้นนานะคะด้านหลังจะเป็นอ่าท้องนาที่หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยก็ยังสามารถอ่าไม่ได้ปล่อยให้พื้นที่ท้องนาเนี่ยเปล่าประโยชน์เลยนะคะยังสามารถปลูกมะละกอปลูกพริกนี่ก็เป็นต้นขนุนใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ต้นขนุนปลูกแซม
อ๋อเนี่ยค่ะมีขนุนนะคะ
อ่าเป็นพืชพืชที่ปลูกแซมคือพืชนี่มันจะขึ้นได้ในพื้นที่ที่มันอยู่ใกล้ๆกันบ้านเฮาเอิญว่ามันบ่บังแสงมันบ่หงำกันดิภาษาบ้านเฮาเอิญจริงๆแล้วมันก็พืชต่างชนิดกันมันก็ขึ้นอยู่ตามอ่าของมันเองนั่นแหละอย่างกล้วยน้ำว้ามันมันมันจะไปเบียดเขาจนเกินไปเราก็สามารถที่จะเอาผลผลิตออกมาแล้วเราก็ตัดแล้วก็ทิ้งไป
โอ้ ว่างั้น
นะครับอ่าถ้ามันมากไปอ่าหน่อกล้วยเนี่ยมันเยอะไปหรือว่าต้นกล้วยมันเยอะไปเราก็จะตัดทิ้งไป
ค่ะ อืม
พอดีมันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยไอ้ไอ้ดอก
อ๋อ
มีเกสรของไอ้
อ๋อ
อืมอืม
ฟักทองเขา
ค่ะ
เยอะมาก
ก็จะมาอยู่ ความอุดมสมบูรณ์มันก็จะกลับมา
ค่ะ
อืม
มันส่อให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ใช่
อืม
ถ้าพื้นพื้นที่เนี่ยไม่มีความอุดมสมบูรณ์ผึ้งก็จะจะไม่มีให้เราเห็นนะคะแสดงว่า
เออ
อ๋อ
พื้นที่แห่งนี้นะคะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์รังผึ้งจึงมีปรากฏให้เราเห็นนะคะโอ้โหดีมากทีเดียวเลย
ครับ นกชนิดต่างๆมันมันมากินกล้วยน้ำว้าสุกมันมากินมะละกอสุกมันมากินตะขบ นะครับมันก็จะ
ค่ะ
เช้าเย็นมันจะเสียงส่งเสียงเกี้ยวเจ้าอยู่ในบริเวณตรงนี้
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ เป็นธรรมชาติที่น่าอยู่
ค่ะ
อันนี้คือ
ดูลำต้นเนี่ยของคุณครูกร
พันธุ์ใหม่นะคะ
เลยไง
อ่า
พันธุ์
ให้ลูกใหญ่
อืม
อืมคือ
แม่บ้านผมนี่ จริง ๆ แล้วผมก็จะปิดทิ้งอ่ะนี่ ถ้าแม่บ้านมาเห็นนี่ไปปิดมันทำไมให้มันเยอะไปเลย
อ๋อ อ๋อเราก็ต้องเสียสละให้ลูกอื่นนะคะเพราะว่าอันเล็กๆที่ไม่สมบูรณ์เราก็ต้องเอาออกนี่ก็เป็นหลักการนะคะคือไม่ใช่ถ้ามันมีผลดกแล้วเราจะเก็บไว้หมดนี่ไม่ใช่นะคะหลักการของท่านผู้อำนวยการคือ
มันไม่สมบูรณ์เออ ใช่ ใช่ อันนั้นคือบริหารจัดการ
อ่าผลไหนที่มันแคะแกนหรือมันไม่ค่อยสมบูรณ์เราก็ปลิดทิ้งใช่ไหมคะท่านผู้อำนวยการก็จะเก็บไว้เฉพาะลูกที่มันค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นี่ก็เป็นหลักการแล้วก็วิธีหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะเชิญค่ะ
ครับ มันไม่ใช่มันมันมันคนละอย่างเนาะ
คือถ้าอันไหนมันไม่สมบูรณ์เราก็ต้องเอาทิ้งไปแล้วก็ให้อยู่เฉพาะอันที่มันสมบูรณ์
ใช่ให้ตัวไอ้ตัวมันสมบูรณ์
นะคะแต่คนนี้ทำไม่ได้นะคะคน
ทำคนทำไม่ได้ ยังไงยังไงก็ต้องเลี้ยง
ต่อให้จะไม่สมบูรณ์ <laughs> ค่ะ
นี่เห็นไหมมะละกอก็ได้ปลูกเป็นรุ่นแล้วรุ่นเล่า
ค่ะ
พื้นที่ที่เราปลูกยังไม่หมดก็จะพยายามหาพืชอย่างอื่นมาปลูก เช่นมะนาวก็ยังจะปลูกต่อไปอีกอยู่
ค่ะ
มะนาวลูกนึงไม่น้อยกว่าห้าบาทนะถ้าคุณกรไปตลาดสด
ใช่ค่ะ อย่างนี้มันก็น่าจะเกิดได้
เอาพืชอื่นมาปลูกมันไม่เจริญงอกงาม
อ๋อมันไม่ได้
พอเอาพุทรากับมะขามเทศมาปลูกเห็นไหมน้องเห็นไหม
นี่แสดงว่าเป็นการเรียนรู้ด้วยด้วยตัวของท่านเองจริงๆนะคะคือ
เนี่ย ใช่
ที่แห่งตรงนี้นะริมตรงนี้มันเป็นหินเยอะนะคะ
เป็นหินเยอะเพราะว่าเราเอาดินมาจาก
นำพืชผักชนิดอื่นมาปลูกมันก็ไม่สามารถที่จะ
ไม่ได้พอเออใช่ไม่ได้
เจริญงอกงามได้นะคะท่านก็เลยไปได้แนวต้นมะขามเทศแล้วก็ต้นพุทรานะคะจากริมข้างถนนว่ามันสามารถดำรงชีวิตอยู่ของมันได้นะคะท่านก็เลยนำมาปลูกตรงนี้แล้วก็สวยด้วยทีเดียวนะคะมันเจริญเติบโตได้
เคย
เป็นอย่างดีนะคะ
เคยปลูกมะละกอหลายหนมันตายหมด
อ๋อต่างกับพื้นที่ตรงด้านอื่นนะคะที่มะละกอสวยงามแต่ที่ตรงนี้ปลูกมะละกอไม่ได้นะคะแต่ว่านี่ก็เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวของท่านเองจริงๆนะคะคือการ
เนี่ย ใช่ มันตาย เออ ตาย ครับมันตาย คือถ้ามันไม่ตายน้องมาดูนี่น้องมาดูอ่ะ
เห็นจากข้างทางนั่นเองพืชผักต่างๆนะคะมีในในในแปลงนาแห่งนี้ยังมีเอ่อการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งมีสุกรอยู่ด้วยทีเดียวนะคะสังเกตเห็นเมื่อสักครู่นี้มีท่อตรงนี้ต่อจาก
ครับ อ่าจาก
คอกหมูคือคืออะไรคะ
จากคอกหมูลงไป เอาจากท่อน้ำเสีย นะครับคือเอาลงไปในบ่อคือแตะกอนเลี้ยงปลานิลนะครับปลานิลก็จะกินอ่าเศษอาหารที่จากอ่าการล้างบ่อท่อน้ำเสียของของเนี่ยแล้วก็พืชที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
อ๋อ เลี้ยงปลาเหรอคะ ท่อน้ำเสียตรงนี้อ๋อ เป็นการใช้ ให้เกิดประโยชน์ในทุกๆด้านแม้ว่าจะน้ำเสียก็ยังสามารถคงประโยชน์
ใช่ อ่า
ตัวใหญ่มาก
ไปได้กินได้ไหม
กินได้ตัวขา
จี
อันที่ไป
ว่าแม่นเขาเรียกไว้กินสิ
บ่แม่นแบบหมูจีละหมูบักใหญ่หมูคือหมูไอ้รัดสมัยคือหมูขาวเนี่ยเนาะ
อันนี้คือแม่พันธุ์หมูนะคะดูล็อกเจอร์ซี่นะคะเป็นการเลี้ยงหมูแล้วด้านนี้มีลูกของมันเยอะทีเดียวนะคะ
อ่าอันนั้นไม่สมบูรณ์ก็เปรียบเทียบเหมือนกล้วยนั่นแหละถ้าเป็นกล้วยตัดทิ้งแล้ว
อืม
ตัวเล็กๆกับสองตัวเนี่ยจะฆ่าทิ้งแล้ว
ได้ได้พันธุ์ตรงนี้มาจากไหนคะ
อ๋อได้มาจากไอ้ฟาร์มทับพระ แต่ก่อนก็มีเยอะอยู่
เพราะเพราะอะไรเราถึงเลี้ยงหมูแบบนี้คะ
ขายหมูขุนหมดเนี่ยขายพอดีน้องไม่สบายก็เลยขายออกไม่ใครมีใครดูแล
อ๋อ ทำไมเราต้อง
จะได้รู้ว่า
เอาหมูอันนี้คะทำไมไม่ใช้หมูธรรมดาหมู
ตัวใหญ่มาก
เออหมูดูล็อกเจอร์
หมูนี้มันมีข้อดียังไงนะ
อ่าดูล็อกเจอร์ซี่เนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างของเขานี่กระดูกของเขาจะแข็งแรงดีจะเริ่มเติบโตง่าย
ทำไมต้อง ค่ะ
นะครับเป็นหมูที่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ
อืม อ๋อหมูขาวๆโดยทั่วไปเขาเรียกว่าหมูอะไร
หมูลัสไว้หมูแลนเลด
อ๋อหมูลัสไวท์
ลัสไว้ในหูมันตั้งขึ้นทั้งสองข้างแต่แลนเลดเนี่ยหูมันจะตกไปข้างหน้าอันนี้เป็นดูล็อกเจอร์ซี่
ว่าเราเนี่ยได้ความรู้อย่างรอบด้านเลยทีเดียวนะคะแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะแต่ว่า มันเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวของท่านเองจริงๆนะคะซึ่งไม่ต้องไปใช้ หลักการและทฤษฎีอะไรที่มากมายแต่ว่าเป็นการเรียนรู้และกินอยู่อย่างพอเพียงจริงๆเลยก็ว่าได้คือแม้กระทั่งอย่างที่ดิฉันได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะคะการปลูกพืชต่างๆมันจะไปเอาหลักอะไรไม่ได้แต่ว่าเราต้องดูสภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริงของพื้นดินของมันต่างๆเราถึงจะจัดการทุกอย่างได้ดีนะคะ
บริบท
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสมเกียรติเหล่าบัวดีมากนะคะแล้วก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านจริงๆนะคะวันนี้ท่านให้ความรู้ของเรานะคะวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น